สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรารายการ Behind the Wolf ครับ เราเป็นตัวแทนคณะกรรมการปี 57 นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่และเพื่อนๆหลังจากที่ได้บูมให้รุ่นพี่กันเรียบร้อยแล้วครับ ตามมาเลยครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ ตัดตัดตัดครับ สวัสดีครับ เรามาพบกับช่วงแรกนะครับ เรามาพบกับพี่คนแรกครับ พี่ครับ พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อพอดีพี่ชื่อกล้วยนะคะ
พี่ชื่ออะไร
ให้แนะนำไหมว่าตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะไรครับอยู่ฝ่ายอะไร
ตำแหน่งของพี่นะคะ เป็นเลขานุการคณะกรรมการนักเรียนปีการศึกษา 2555 ค่ะ
ครับเราก็อยากจะถามความรู้สึกครับ ว่าที่พวกผมบูมให้เนี่ยรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่า
ข้างหลังเสียงเข้า
รู้สึกว่าก็น้องก็ดีนะคะ บูมให้ดีค่ะ ก็ตื้นตันอะ
จริตมากเลยอ่ะ
โอเคไหมแบบรักพวกแกมากอ่ะ
โอเคครับ
ครับเรามาพบกับคนที่สองนะครับ พี่โพยคณะกรรมการปี 55 ครับ
อยู่ฝ่ายอะไรครับ
ฝ่ายสันทนาการค่ะ
พี่มีความรู้สึกไงที่น้องๆบูมให้ครับ
ก็อยากจะบอกว่าภูมิใจมากเลยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ
โอเคครับ
ครับครับ
พี่จากม.6/4นะครับ ก็ลองถามดูนะครับว่าชื่ออะไรนะครับพี่
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อปาล์มค่ะ
ถาม
ดำรงตำแหน่งอะไรครับในคณะกรรมการนักเรียน
พี่ชื่ออะไร
อะไรนะ
ดำรงตำแหน่งอะไรครับในคณะกรรมการนักเรียน
พี่เป็นหัวหน้านันทนาการ
อ๋อรู้สึกยัง
ฝ่ายเดียวกันเลยฝ่ายเดียวกันเลย
รู้สึกยังไงครับที่รุ่นน้องปี 57 มาบูมให้ครับ
ก็รู้สึกดีนะพี่ดีใจนะ เพราะว่าพี่ก็เคยทำก็รู้สึกภูมิใจเหมือนเราก็มายืนถึงจุดนี้สักทีเหมือนแบบ ก็ผ่านอะไรมาเยอะก็แบบดีใจมีน้องมาบูมให้ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีน้องมาบูมให้หรอก
ใจ
ตอนแรกก็ว่าจะไม่บูมหรอก
ครับพี่คนนี้นานๆหน่อยนานๆหน่อยนานๆสักเทค
พี่เล่นตัวไงเลยไม่อยากบูมไม่ลงมากัน
ลีลา
น้องก็รอก็ไม่ลงมา
ว่าอะไรครับ
ว่าน้องไม่เหนื่อยลีลา
ตอนไหน
ตอนที่
ตอนที่ไม่ลงมากัน
ก่อนที่พี่จะลงมาครับ
ไม่ไงก็พวกพี่ผูกแขนอยู่ผอเรียกไปผูกแขน
เห็นเดินออกมาแล้วเดินกลับไป
ตอนไหน
เต็มไป
นั่นน่ะลำบากใจจริง
ครับเราก็
ครับ
จบไปพี่คนนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ
ครับสำหรับคนต่อไปนะครับ ก็เป็นพี่ผู้ชายสุดหล่อท่านนี้นะครับแนะนำตัวด้วยครับ
สวยครับ
สวยเป็นสุดหล่อ
ครับชื่อชานนท์
ชื่อเล่นครับชื่อเล่นครับ
ชื่อนนท์ครับ
อยู่ดำรงตำแหน่งอะไรครับ
เป็นฝ่ายวิชาการคณะกรรมการปี 55 ครับ
อ๋อรู้สึกยังไงครับที่รุ่นน้องปี 57 มาบูมให้ครับ
ก็รู้สึกดีนะที่แบบน้องตั้งใจซ้อมตั้งใจทำกิจกรรม
โอเคครับสำหรับคนต่อไปนะครับ เป็นรุ่นพี่ขาโหดจากคณะกรรมการนักเรียนปี 55 นะครับ แนะนำตัวเลยได้ครับพี่
พี่ขอป้าย
ชื่อพลอยค่ะ อยู่ฝ่ายสันทนาการ
อ๋อรู้สึกยังไงครับที่รุ่นน้องมาบูม
ไอ้แบ็คหลังมันดีเว้ย
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยที่ทำให้พวกพี่ค่ะ
โอเคครับ
ครับแล้วเรามาพบกับพี่คนต่อไปเลยนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
เบียร์ค่ะ
เป็นคณะกรรมการปี5อยู่ฝ่ายไหนครับ
ฝ่ายนันทนาการค่ะ
พี่มีความรู้สึกไงที่น้องๆบูมให้ครับ
โอ้ตื่นเต้นอ่ะ ดีมากอ่ะ
รู้สึกยังไงครับที่โดนไล่ออก
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะจนพี่ไม่กล้าลงมาเลยอ่ะ
ก็ถ่ายรูปอยู่ไง ถ่ายรูปเยอะ
ถ่ายด้านล่างไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ข้างล่างมันร้อน อันนี้คือไม่เหรอโอ้ยน้องรวม จบได้ไง จบได้ไง
จบได้ไง
หมดแล้วครับ
สวัสดีครับนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ เราก็ไม่มีอะไรมากครับ พูดบ้างสิ
นี่เราพี่
เฮ้ยอันนู้นอะไรวะ
พูดใส่กล้องใส่กล้องเขาถ่ายแล้ว
อ๋อเขาถ่ายแล้วจบแล้วเหรอ
มึงพูดจบดิ
ไม่จบ
มึงจะทำอะไรอีก
ประธานเราประธานรุ่นเราแล้วนะ
เฮ้ยซุ้มมันแม่งสวยดีว่ะ
เรายังไม่จบดีกว่าครับ เราไปสัมภาษณ์ประธานรุ่นเรา
ไปหาประธานกันดีกว่าครับ
พี่คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อนายธวัชชัยราชการ อยู่ชั้นม.4 นะคะพี่ชื่อ
เดี๋ยวเราไปใส่ลิปสติกเอา
ก็ดำรงเป็นคณะกรรมการนักเรียนมาในปี 2557 นะครับ ก็อยากจะถามความรู้สึกว่าในตอนบูที่ให้พวกรุ่นพี่ม.6 นะฮะ รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีค่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับรุ่นพี่ที่จบใหม่
ครับ